ถ้าคุณแท็บเนี่ยว่าปังแล้วแต่ถ้าตากล้องเนี่ยปังกว่าทุกคน
สวยเลยรวยมากเพื่อนอ่ะรวย งงมากกินอามารีนมใหญ่เยอะนมใหญ่
เยอะนมใหญ่เลยเนี่ย
สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเราจะพากันไปเที่ยวที่พัทยาทุกคนซึ่งตอนนี้เขาปลดล็อกแล้วนะคะก็เลยจะไปเที่ยวผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราไปทริปนะคะจะมีคนถามเยอะมากว่า
ที่แอมใช้กล้องอะไรถ่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่แอมใช้ถ่ายอยู่
ก็คือ จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark ทู นะจ๊ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นกล้องสำหรับถ่ายรูปนะคะก็คือตัว Leica นะ Leica Q นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิดีโอใหญ่ที่ใช้ถ่ายแบบวิดีโอถ้าเกิดชัดๆเลยต้องใช้ตัวนี้นะคะก็คือรุ่น แปดสิบ ดี นะจ๊ะเนาะเพราะว่าคนถามเยอะมากก่อนไปทริปเนี่ยแอมก็จะทำการชาร์จแบตไว้อย่างนี้เลยนะทุกคนไปแต่งหน้ากันดีกว่านะคะซึ่งเอาจริงๆว่าปกตินะคะเวลาที่แอมจะไปเที่ยวเนี่ยแอมก็จะมีการจัดกระเป๋าก่อนนะแต่ว่าทริปเนี้ยก็คือจัดเมื่อเช้านะจ๊ะเพราะว่า แอมมีความขี้เกียจนิดนึงนะทุกคนวันนี้นะคะจะขอเน้นเป็นความบางเบานะคะเพราะว่าขี้เกียจลงรองพื้นนะทุกคนจะใช้นะคะเป็นนี่เลย บี บี ซี ซี นะคะของสมุตโตรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นใหม่นะคะเราได้พูดกันค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะว่าเขาจะอารมณ์เหมือนเป็น บี บี ซี ซี นะคะแล้วก็ tone up ด้วยนะคือน้องๆคนไหนนะคะที่เป็นนักศึกษานักเรียนอันนี้คือดีมากเพราะว่ามันจะเบากับผิวนะคะแล้วก็มีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกด้วยกันนะแล้วก็ติดทนยาวนานนะคะไม่มันแล้วแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเขาบอกว่าใช้อันนี้นะคะหนึ่งซองเนี่ยเหมือนกับมะเขือเทศญี่ปุ่นนะคะสิบลูกนะแล้วก็เขาจะมีนะคะเป็นกูตาไทโอคอลลาเจนนะแล้วก็สารบำรุงอื่นๆนะคะที่ใส่มาด้วยช่วยปรับนะคะให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้นลดพวกจุดด่างดำนะคะรวมถึงนี่ให้ดูผิวเห็นปะ เบาไม่หนักผิวเลยนะคือสามารถใช้นะคะแทนกันแดดเลยก็ได้นะด้านหลังเนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะบอกว่าครีมแตกตัวเป็นหยดน้ำซึมเร็วนะคะไม่เหนียวหนักแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะเน้นนะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะจริงๆจะมีอีกอันหนึ่งทุกคนที่แอมอะใช้ในไลฟ์บ่อยมากแล้วคนก็บอกว่าไปซื้อตามแล้วใช้ตามแล้วชอบก็คืออันนี้ทุกคนเป็นเจลอะโลนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพกไปทริปเช่นกันอันนี้นะคะมีขายในเซเว่นนะทุกคนราคาหลักสิบบาทเท่านั้นเองนะคะลองไปหาซื้อกันดูเนาะเนียนใสสามเท่านะคะโอเคได้ผิวแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแอมเนี่ยจะไปไลฟ์แต่งหน้าใน Facebook Page สามารถไปย้อนดูได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันจ้า หลังจากไม่ได้เจอสองคนนี้นะคะมาประมาณสามเดือน คิดถึงเพื่อนนี่ล่าสุดนะจ๊ะนางสั่งมาแล้วโอ้โห
เยอะมาก
น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะไปดูได้ที่ช่อง
Tabbi.k ค่ะ
เออเดี๋ยวคุณแทบก็จะถ่ายเป็นคลิปเต็มนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้คือ โอ้โห
จุมาก
ไก่ก็คือหอมมากสิ่งนี้นะคะทำให้เรามาถึงที่นี่นะคะบอกเลยมันคือยำปูแล้วคุณแท็บก็ไม่กินปูแต่คุณแท็บกินไก่จ้ะ ซึ่งตอนนี้คุณแท็บเขาไม่คุยอะไรแล้วนะคะคลิป
ไม้ที่เจ็ดแปดแล้วอะ
เออเขาอัดคลิปแต่เขาไม่คุยอะไรเลยเพราะว่าเขาเน้นกินอย่างเดียวนะคะแล้วก็เพื่อนแอมที่เป็นเกาหลีเจอร่อยไหม อร่อยเออนี่กินแบบจนจริงจังมากนะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักกันจ้าทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงวิลล่ากันแล้วนะคะซึ่งที่นี่คือสวยมากเรามาพักนะคะที่มูเวนปิกนะคะจอม
โมเว่นพีคเอาใหม่
โมเวนปิกโมเวนปิก เรามาพักที่
โมเว่นพีคพัทยาจอมเทียนค่ะ
เอ อ ซึ่งที่เนี่ยเราพักมาแบบเป็นวิลล่านะคะจะบอกว่าเพิ่งรู้ราคาเขาเขามีขายอยู่นะราคาก็คือ
อืม ยี่สิบสองล้านบาท
ยี่สิบสองล้านบาททุกคนปังมากแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะที่นี่คือแบบสวยจริงๆเหมาะกับการมาพักผ่อนกับเพื่อนๆนะจ๊ะ
ใช่ เออ ต่อมานะคะก็เป็นสระน้ำส่วนตัวนะคะก็จริงๆหลังเนี้ยซื้อได้ไม่นาน
สระน้ำส่วนตัว อืม อ่ะซื้อแล้วเหรอ
ทุกคนเออซื้อได้ไม่นาน
คือแบบปังมากแม่
กู้แบงค์ตลอดชีวิตหนึ่ง
<laughs> ที่เนี่ยเขามีกี่ห้องนอนคุณแท็บ
อันนี้มีสามห้องนอนค่ะ
สามห้องนอนอ่ะไปดูกันนี่
อ่า
น่าจะเห็นแล้วตรงนี้ตรงนี้เป็นหนึ่งห้องนอนนะคะแต่เดี๋ยวพาไปดูห้องบนนิดนึงแล้วเป็นไงนะคะนี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะจ๊ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำทุกคน คือห้องน้ำของเขาใหญ่มากดูดิคือแบบ จัดเต็มมากเวอร์นะคะทุกคนคือตอนแรกใช่ไหมเรากะว่าเราจะชิลกันคือตอนนี้ก็ชิลอยู่นะคะไม่ได้ออกไปไหนหรืออะไรทั้งสิ้นจะบอกว่าเราเนี่ยนะคะมีแผนกันแล้วว่าเราจะไปเที่ยวเกาหลีกันนะจ๊ะ
Yes
ถ้าเกิดประเทศเปิดเนื่องจากเพื่อนแอมนะที่เป็นคนเกาหลีนะคะเจอะก็คือเป็นเพื่อนกันมา seven years นะคะแล้วเพื่อนก็จะกลับเกาหลีแล้วก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าเพื่อนกลับเกาหลีเราจะไปเที่ยวเกาหลีกันนะคะเออเพื่อนโสดนะคะทุกคน
เพื่อนโสดนะคะทุกคน
โสดโสดโสดรอบก่อนนู้นนะคะถ้าเกิดใครจำ vlog ได้ที่ไปเกาหลีนะก็คือเนี่ยแหละก็ไปกับเจนะแล้วก็มีเจอยู่ใน vlog ด้วยทุกคนประมาณนี้เลยนะคะตอนนี้เราก็จะชิลๆกันแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะแตกกันเพราะว่าพรุ่งนี้หนูรีจะมา
ใช่หนูรีมาแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินทะเลกันนะคะ
เออ
ด้วยชุดว่ายน้ำนะเออ
ฉันเห็นใน IG เธอเนี่ยจะมีชุดว่ายน้ำแตกแตนทุกทีนะคะ
แต่ชุดว่ายน้ำฉันก็ยังเรียบร้อยกว่าชุดเอ็มว่ายน้ำ Amy Kitiya
ว่าไป อุ๊ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวนี่ ฉันเตรียมของมาให้ด้วยไม่ได้เจอเพื่อนตั้งเท่าไหร่สามเดือนอะ
อะไรอ่ะ
เป็นเครื่องสำอางค่ะ นี่ฉันรู้ว่าเธอชอบเครื่องสำอาง
กราบ ฉันกำลังจะกด EVEANDBOY อยู่เลยอ่ะ <laughs> กาตอบสินค้า
จริงเหรอ อันนี้ ดีมากทุกคนเออ
อุ้ยเยอะมากขอบคุณค่ะ
ก็หยิบ ใช่เครื่องสำอางมาให้เพื่อนนะคะ
อุ้ยน่ารักที่สุด
จุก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 เดี๋ยวจะนั่งชิวๆกันแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปอันพงอันแพแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า
จุ๊บจุ๊บ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะซึ่งเราเนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนชุดนะทุกคนเป็นชุดประมาณนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะไปออกรูป <laughs> ออกไปถ่ายรูปนะคะข้างๆทะเลก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าเดินออกไปทะเลเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแล้วพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะสวยไหมนะโอ๊ยโอ๊ย หนักกว่าฉันอีกอ่ะ ดูชุดนางสิ
แหมหนักหนักกว่ายังไงขอร้อง
<laughs> เจอกันทีไรก็คือแตกทุกทีไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่านี่คือบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะคือให้สิบสิบสิบไปเลยจ้านี่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน เงียบสงัดไม่มีคนเลยสวยมากไปค่ะไปถ่ายรูปเล่นกัน เวลาที่มีแฟนถ่ายรูปให้ชีวิตมันก็จะดีอย่างนี้แต่ที่สำคัญคือ สังเกตที่ท่าตากล้องนะคะ ถ้าคุณแท็บเนี่ยว่าปังแล้วแต่ถ้าตากล้องเนี่ยปังกว่าทุกคน นี่ส่วนทางเรานั้นนะคะรู้สึก happy มากทุกคนมาให้อารมณ์เหมือนแบบ มาเที่ยวทะเลต่างประเทศป้าที่แบบว่าแดดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยสวยมาก happy นะคะส่วนเพื่อนเกาหลีของเราก็กำลังทำมิวสิกวิดีโออยู่นะคะ <laughs> สุดปัง แวะมาทานข้าวกันนะคะที่ร้าน The Glass House นะคะ ซึ่งที่นี่ก็นั่งในร้านได้ปกตินะคะ โอ้ยบรรยากาศคือดีมากทุกคนนี่ มอง sunset ขณะกินข้าวนะคะทุกคนคือมันสวยมากๆจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องย้ายโต๊ะเข้าไปด้านในนะเนื่องจากด้านที่ติดกับทะเลเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้นั่งนะคะก็มาถ่ายรูปเล่นนะซึ่งบรรยากาศดีมาก โอ้ยจะบอกว่าวันนี้นะคะแต่งหน้าทั้งวันเนี่ยตอนนี้แบบ หกโมงแล้วนะคะคือหน้ายังไม่หลุดไม่อะไรเลยนะคะอาจจะมีมันบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่าไปถ่ายรูปที่ทะเลเนาะแต่ว่าแบบดีมากเลยอ่ะชอบมากอาหารมาแล้วฮะ ลืมถ่าย กินจนจะหมดแล้วทุกคนมันอร่อยมากเลยอันนี้นะคะ
มันร้อนมาก
อืม Hi
So yeah.
Hi Hi
Oi, oi.
Hi คนตอนนี้เรากำลังจะไป Central Festival นะจ๊ะเออ
พัทยา
บอกเลยว่ากรุงเทพปกติเราไม่ได้เดินห้างกัน เราจะสิงกันอยู่ที่ทองหล่อเอกมัย
เออใช่
<laughs> เนี่ยทุกคนรถก็ติด แต่ดูเนี่ยรำคาญสองคนนี้มากเลย เนี่ย in love กันอยู่สองคนเนี่ยในรถเนี่ย
ไม่อินเลยระเบื่อมากค่ะคบมานานแล้วค่ะ
อือหือเอาโอเขาบอกแล้วนะว่าเขาเบื่อน่ะ
ฮะ
เราก็ต้องพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ
ไม่เป็นไร
แหม ทุกคนชุดที่ใส่วันนี้นะคะ จะเป็นชุดแบบนี้ซึ่งซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะ แต่ว่าให้ดูกระเป๋านะคะ ที่พกประจำกระเป๋านี้ก็คือเป็นรูหมดแล้วนะเพราะใช้บ่อยมาก เป็นกระเป๋าแบบตาข่ายแบบนี้นะจ๊ะเออ ซึ่งเดี๋ยวว่าจะไปดูนะคะ พวกเสื้อผ้าหน่อย ถ้ามีเวลาก็อาจจะซื้อชุดเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะคนคือชุดแบบน่ารักมาก ดูดิคือแบบ นี่แซ่บสุดเลยสุดนะคะ แล้วก็ มีหลายสีด้วย นี่เดี๋ยวเราจะลองนะคะ หมดนี้เลยว่าชุดที่จะช็อปเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ
A few moments later.
นี่ก็รู้เลยนะคะว่าอยู่ร้านไหนก็คือ After Yum นั่นเอง ซึ่งคุณแท็บเนี่ยจะมาถ่ายนะคะ เป็นรีวิว After Yum โดยเฉพาะซึ่งเขาเพิ่งจะเปิดให้นั่งนะทุกคน
ใช่
ก็คือแบบใครที่อยากมาพัทยาเนี่ยก็มาแวะกันได้ แต่ต้อง book ล่วงหน้านะจ๊ะเนื่องจากโต๊ะก็คือด้านหลังก็คือ
ใช่ ก็คือค่อนข้างแน่นแต่เว้นระยะนะเขาเว้นระยะกันดีมาก
คนเยอะ เว้นระยะเว้นระยะเขาจัดโต๊ะอยู่นะจ๊ะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวขอนั่งกินแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้า
ค่ะ
อาหารมาแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่ามือนี้ก็คือจุกและแตกและอื้อหือ ไม่รู้จะปังแค่ไหนปังยังไง
ยังไม่เริ่มเลยจ้ะยังไม่เริ่มกินเลยจ้ะเพิ่งถึงไม่นาน
แตกแตกแตกกินแตกแตกแต่ตัวไม่แตกนะครับผมเพราะเรามีอมรีไฮไฟเบอร์
เพราะว่า บอกได้เลยนะคะว่า After Yum เนี่ยคือตำนานของยำ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวกำลังรอหนูหรี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแท็บเนี่ยจะถ่ายก็จะมี่หนูหรี่อยู่ในคลิปด้วยนะทุกคนบอกเลยว่า
ใช ครบสามสาวอะ
เราสามคนอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็คือต้องแตกเมื่อนั้น
อืม
นอกจากตัวแตกแล้วอย่างอื่นก็แตกด้วยนะจ๊ะ
หัวแตกจ้ะ
อะไรนะ
หัวแตกจ้ะลื่นลม
เออ หัวแตกหนึ่งแมตช์ตอนนี้ก็คือกินกันแบบแทบจะไม่เหลืออะไรนะคะ แล้วตอนนี้หนูรี่ของเราก็มาแล้ว
กระบี่ มาแล้วจ้า
มาพร้อมกับกระเป๋าใหม่มันปังยังไงล่ะ โอ้
มันแบบนี่เป็นวันนี้ใช้ครั้งแรกเลยนะ เพราะว่ามาเจอเธอก็เลยใช้ซะเลย
โอ้ เออ สวยและรวยมาก
มาก เออสวยเลยรวยมากเพื่อนอ่ะรวย
<laughs> พัก
รวยมาก
อ่า นี่นะคะ ก็กินกันหมดแล้ว ซึ่งไปดูได้ในคลิปคุณแท็บบี้นะจ๊ะ บอกเลย ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะ
ใช่
ก็ไปชิวๆอย่างนี้นะคะ ว้าย มีคนโชว์นมมาก
นี่พอกล้องมา energy มา
งงมากกินอมารีแล้วนมใหญ่แล้วไงแล้วนมใหญ่แล้วไง
นมใหญ่เลยเนี่ย
โอ๊ย
เข้าแล้ว
อะไรเข้า เข้าแล้วหนึ่ง
เลิศนะ
เออ มาแล้วนะคะ พร้อมลงสระ เพื่อนๆเขาก็ลงกันไปหมดแล้ว อุ๊ยเกลียดอ่ะ มีคู่รักแห่งปีด้วยอ่ะ รำคาญจริงๆ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ ดูดูเสื้อกล้ามหนูหลีด้วย
ไหนวะ
ไม่มี มีแต่นม
เซ็นเซอร์ให้ด้วย
เกลียดอ่ะคนไปเราไปกิน After Yum มาแล้วก็เอา After Yum ไว้ที่รถหนูหลี
เหตุการณ์ เออเหตุการณ์คือพอฉันแบบลงออกจากปั๊มอ่ะมันเป็นทางลงอย่างนี้ใช่ปะ
เออ
ปุ๊บหกวอบแล้วเกือบอะไรไหม
อะไร
ลุยวิสตองเธอเกือบแล้ว เกือบโดน
ปัง
น้ำยำอาบ
ใช้ครั้งแรกจะโดนน้ำปลาร้าไม่ได้นะ
เออ เกือบไปนิดเดียวถ้าเกิดว่าฉันไม่จอดจอดไม่ทันโดนแน่นอนจ้ามันจะตกลงไปจ้า
ปังปังอ่า
เหม็นทั้งรถอีดอก
<laughs> เออ Good morning นะคะทุกคนซึ่งเช้านี้ตื่นแล้วเรียบร้อยนะคะจะบอกว่าเมื่อเช้าตื่นเช้ามากเพราะว่าจัดอามารีไฮไฟเบอร์เข้าไปนะคะก่อนนอนนะคะจะบอกว่าอร่อยมากทุกคนแล้วบอกได้เลยว่าใครที่กินเยอะกินแตกทั้งวันนะคะคือตื่นมาคือแบบออกหมดไส้หมดพุงโล่งที่สำคัญคือพุงยุบนะจ๊ะเออแล้วก็จะให้ดูสภาพเช้านี้นะจ๊ะ อาการมันเป็นยังไงคะคุณหนูหลี่เมื่อคืน
ขี้แตกด้วยอ้วกด้วย
ปัง
งงมาก
งงมาก
แล้วเมื่อคืนแยกยังไงยังไม่รู้เลยจำเลยไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เมื่อไหร่ที่อยู่ด้วยกันนะคะวันนั้นก็จะแตกแตนเสมอนะคะทุกคนนี่ก็คือสภาพหน้าสภาพผิวตอนเช้านะจ๊ะซึ่งอย่างที่เราบอกนะว่าปกติเนี่ยเราเป็นคนนอนดึกเมื่อคืนเนี่ยเรานอนตีอะไรนะตีสี่หรอ ตีสามตีสี่เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะแล้วก็เอ่อจะถ่ายรีวิวนู่นนี่นั่นแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ทุกคนค่ะวันนี้มาวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะแล้ววันนี้คุณแท็บก็จะไปไหนคะ
แฮปหรอก็จะกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วจ้าเออซึ่งหนูหลีก็กลับไปแล้วนะคะก็นั่นแหละ
อ่า
ทริปนี้นะคะเป็นทริปแบบสนุกสนุกหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะและทริปหน้าเราจะไปไหนน่าจะอีกนานกว่าเราจะได้ไปอีกนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังงดเจอกันอยู่นะ
จ้ะ ใช่ค่ะ อืม
<laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบา
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ย